จากวันนี้สภาพที่เห็นที่เข้ามาเข้ามาดูในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเรา
ก็ดูแล้วเนี่ยการปนเปื้อนของการมีมลพิษทางอากาศน่าจะสูง
ครับ
เมื่อกี้ก็ได้คุยกับทางกรมควบคุมมลพิษนะครับ คงจะต้องเซตระบบ เฝ้าระวังสภาพแวดล้อมให้ชัดเจน เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจในการอพยพคนหรือไม่อย่างไร ส่วนในเรื่องการดูแลสุขภาพคนเนี่ยเฝ้าระวังสุขภาพคนเนี่ย ก็แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือเฉพาะหน้าเนี่ยทางสาธารณสุขจังหวัดกับโรงพยาบาลคงจัดระบบ ส่วนการเฝ้าระวังระยะยาวเนี่ยทางกรมควบคุมโรคก็คงจะได้ เซตว่าจะเฝ้าระวังยังไง โดยเฉพาะคนที่เราเป็นห่วงก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่มาดับเพลิง แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือในหมู่สี่เนี่ยที่เป็นพื้นที่เสี่ยง ซึ่งคิดว่าเท่าที่ดูตรงนี้ควรจะอพยพออกนะครับ
ในเบื้องต้นถ้ามีชาวบ้านเจ็บป่วยฉุกเฉินนี้เรามีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หรือว่าตรงไหนดูแลยังไง
มีครับแล้วขณะนี้เราเอาหน่วยแพทย์มาไว้ที่อบต.แพรกษา
ครับ
นะครับ แล้วก็มีหน่วยทางของกรมสุขภาพจิตมาด้วยนะครับ ดูแลด้านจิตใจด้วย พรุ่งนี้ก็จะทำแผนให้ชัดเจนนะครับ มากขึ้นนะครับ
สถานการณ์อย่างนี้จะต้องติดตามดูอีกไปสักระยะเท่าไหร่
ก็คงอย่างน้อยสักอาทิตย์หนึ่งแหละครับ ยกเว้นว่าจะดับไฟได้เร็ว ผมว่าต้องต้นตอต้องต้องช่วยกันดับไฟ โดยว่าทางจังหวัดอาจจะต้อง จัดระบบดับไฟให้มีประสิทธิภาพครับ